สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ วันนี้ครับ โอ้โห โปรแกรมฟุตบอลที่เรารอคอยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับลิเวอร์พูลกลับมาเตะอีกแล้วครับ หวังมาแก้ตัวนัดที่แล้วครับที่เราพ่ายแพ้ให้กับคริสตัลพาเลซไป โอ้โห นัดนี้ต้องแก้ตัวด่วนๆเลยครับ เพราะว่านัดที่แล้วสู้พาเลซไม่ได้เลย พาเลซกดอยู่ข้างเดียวเลยครึ่งแรก ครึ่งหลังเพิ่งตื่นจากภวังค์เปลี่ยนโค้ชกักโปลงมาครับ ถึงมีมิติเกมรุกที่ดีขึ้น นัดนี้ครับผมบอกได้เลยครับ ไม่มีแล้วครับระบบ สี่ สอง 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 เพราะว่าลิเวอร์พูลเล่นไม่เข้ากับระบบเท่าไหร่กับระบบนั้นนะฮะ เสร็จแล้วครับ คู่อื่นมีใครกันบ้าง เดี๋ยวผมจะมารายงานให้ฟังเอาคู่เน้นๆ เต็มๆ เป๊ะๆ เดี๋ยวบอกให้ครับ รับรองได้เลย ชมในคลิปนี้ครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะให้เน้นๆ เป๊ะๆ มีใครกันบ้างครับ การาตาสลายเจอลิเวอร์พูลครับ เป็นคู่ บิ๊กแมตช์ของเรา แล้วเปอร์ไครัสอัลมาดีเจอเรอัลมาดริดคืนนี้นะครับห้าทุ่มสี่สิบห้าแหมเดินทางไปไกลเหลือเกินครับสำหรับเรอัลชุดขาว และก็เพิ่งแพ้แอตเลติโกมา ยับเยินเลยครับนำก่อนครับ สองหนึ่ง จบเกมแพ้ สองห้า วาย ห้าสอง อีกหนึ่งคู่ครับ ใครดีกว่าเชลซีกับเบนฟิก้าดีกว่า เพราะว่าเชลซีนี่ ร่อแร่ย่ำแย่มาหลายแมตช์ครับ แพ้มาติดติดกันเลยครับ ขนาดลินคอนครับก็ชนะได้แค่ สองหนึ่ง เฮ้ย ดูแล้วเชลซีนี่จะเบนฟิก้านี่ยากเหมือนกันนะ ทีมเก่าของ มิดฟิลด์เบอร์แปดเขาอะเออร์นันเดสอะเอ้ยมันชื่ออะไรเฟร์นันเดสป่ะวะอ้าวนั่นแหละ แล้วก็โบโดกิมครับวัวเคยค้าม้าเคยขี่กับสเปอร์ครับ แล้วก็แอตมาดริดครับ โอ้โห เจอทีมแกร่งจากเยอรมันอย่างแฟรงก์เฟิร์ตครับ แต่ไม่น่ามีปัญหาเล่นในบ้านไง แล้วก็อินเตอร์ครับ เจอสลาเวียปาร์ค และคู่นี้ครับ เน้นๆไปเลยครับ ปาฟอสกับบาเยิร์นมิวนิกครับ บาเยิร์นบุกไปเยือนปาฟอส ราคาแรงแพงเหลือเกินครับ เราไปเน้นๆกันที่คู่ของลิเวอร์พูลกันดีกว่าครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่สองครับ จะลงเตะกันในสัปดาห์นี้คู่ที่น่าสนใจครับ การาตาสรายครับยอดทีมจากตุรกี ต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของหงส์แดงลิเวอร์พูลครับ ทีมนำของลีกอังกฤษ ถึงแม้ว่าคุณภาพของลีกทั้งสอง จะแตกต่างกันอย่างมากระหว่างตุรกีและพรีเมียร์ลีก แต่การมาเยือนสนามแห่งนี้ครับไม่ง่ายอยู่แล้วครับ แม้แต่ทีมใหญ่ก็ต้องเจองานหนัก เขามีฉายาอยู่ครับ นรกของทีมเยือน การไปเยือนตุรกีนี่เป็นนรกของทีมเยือนครับ เพราะว่าแฟนบอลเชียร์กันอย่างโอ้โหบ้าคลั่ง เรียกว่าบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าเมื่อก่อนนี้มันจุดพลุ flare ตลอดอะที่ตุรกีอะจนฟีฟ่ามันห้ามว่าเฮ้ยห้ามจุด ไม่งั้นมันก็จุดทั้งเกมควันเต็มไปหมดบอลไม่ได้ดูหรอกบอกให้เลยที่ตุรกี นะกาลาตาสรายครับกลายเป็นยอดทีมของลีกตุรกีในยุคนี้ครับพวกเขาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาแล้วสามฤดูกาลติดต่อกันมาปีนี้ครับผลงานยังยอดเยี่ยมลงเล่นไปแล้วเจ็ดเกมครับเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนำเป็นอันดับหนึ่งของตารางทิ้งไม่เห็นฝุ่นครับเกมล่าสุดบุกไปเชือดอายันลาปอศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับเมาโรอิคาดี้ครับยิงประตูที่ห้าของตัวเองนี่นะฮะคนนี้นะฮะที่ป้องหูอยู่ไม่ใช่บูโน่กิมาไลนะครับหน้ามันคล้ายกันเฉยๆไม่ใช่เดี๋ยวไปด่าอันนี้อิคาดี้ครับสุดยอดจริงๆครับ ส่วนบอลในถ้วยยุโรปครับสวนทางกับบอลลีกเหลือเกินครับนัดแรกบุกไปเยือนไอทรัสแฟรงก์เฟิร์ตทีมเก่าของเอกิติเก้ครับไปโดนแฟรงก์เฟิร์ตยำใหญ่ใส่ลีลาไก่งวงตุรกีไปห้าประตูต่อหนึ่งโอ้โหเกมรับเละเทะเกินบรรยายครับในส่วนของนักเตะนั้นการาตาสลายจัดว่าอยู่ในระดับสูงของยุโรปมีดาวดังมากมายกว้านซื้อไปอย่างเยอะแยะ อิลคายกุนโดกันครับก็มาจากแมนซิตี้เรรอยซาเน่ครับมาจากบาเยิร์นมิวนิกชอบยิงเราเหลือเกินครับไอซาเน่นี่แล้วก็เมาโรดิอิคาดีกองหน้าทีมชาติอิตาลีที่ตอนนี้ไม่ติดแล้ววิกเตอร์โอซิมเซนโอ้โหตัวนี้ตัวจี๊ดครับถึงเจ็บก็ต้องฉีดยาลงโค้ชบอกโอคานบูรุกบอกมึงต้องลงมึงสำคัญและก็นักเตะพวกนี้ครับผ่านลีกใหญ่ๆมาแล้วทั้งนั้นครับพิษสงความอันตรายมีอยู่รอบตัวครับ <coughs> คาดการว่า สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามมีดังนี้ครับ ผู้รักษาประตูครับจอมหนึบครับอูคานคาชี กองหลังครับวินเฟรดชิงโกเดวิดอนซานเชสอับดุลเคริมบาคัสซี่โรรันซาวไรเอรอนเลมาลีรูคัสเตเลล่าโอ้โหผ่านศึกในพรีเมียร์ลีกมาอย่างเยอะแยะอาร์เซนอลคริสตัลพาเลซครับสำหรับรูคัสเตเลล่ามามาริโอเรมิน่าอ่าอันนี้ก็ผ่านพรีเมียร์ลีกมาแล้วครับอิลคายกุนโดกันไม่ต้องพูดถึงคนนี้เรรอยซานเน่และหน้าเป้าน่าจะเป็นเมาโรอิคาร์ดีหรือวิกเตอร์โอซิมเซนครับ ส่วนลิเวอร์พูลครับเพิ่งจะพลาดท่าพ่ายเกมแรกในลีกเป็นนัดแรกของฤดูกาลครับโดยบุกไปเยือนอินซีผงาคริสตัลพาเลซ เสียประตูเร็วครับ จากลูกเตะมุมกว่าจะยิงตีเสมอได้ก็เกือบหมดเวลาครับจากเฟเดริโกเคียซ่ากดประตูที่สองในฤดูกาลนี้แต่ช่วงทดเจ็บมาเสียประตูจากลูกทุ่มไกลครับโดยนาทีบาปเล่นงานซะเองครับยิงเขามาเยอะบาปนั้นคืนสนองเจ้าอ่า แม้ยังนำเป็นอันดับหนึ่งของลีกครับแต่บาดแผลเริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะการป้องกันบอลยาว ของทีมเยือนต้องรีบแก้ไขโดยด่วนครับเพราะว่าโอ้โหเจอลูก set piece เจอลูกทุ่มไกลปั่นป่วนกันไปหมดฟานไดก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีครับแต่โกนาเต้นี่วัน วันนี้ดีวันพรุ่งนี้ไม่ดีไม่เสถียรครับสำหรับโกนาเต้มกราคมนี้ต้องจัดมาสักคนแล้วครับเพราะเรโอนี่นั่นกับพักยาวหนึ่งปียาวๆไปเลยครับซื้อมาสะแพงเลยเล่นนัดเดียวเจ็บปีหนึ่งอ้า ส่วนแอตเลติโกอ่ะ เกมแรกครับเราบุกไปเอ้ยไม่ เราชนะแอตเลติโกมาดริดไปสามประตูต่อสองครับเวอร์จิลฟานไดมงประตูชัยช่วงทดเวลาบาดเจ็บพ้นโทษแบนกลับมาครับพร้อมหมุนเวียนนักเตะบางตำแหน่งครับเจเรมี่ฟิมปงแอนดูโรบสันโคดิกักโปออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแน่ๆ คาดการสิบเอ็ดตัวจริงครับผู้รักษาประตูจอมหนึบชาวบราซิลเฝ้าเสาเป็นมือหนึ่งครับไอซอนเบเกอร์ และหลังครับเจอร์มี่ฟิมปงอิบราฮิมาโกนาเต้และเวอร์จิลฟานไดแบ็กซ้ายน่าจะเป็นแอนดูโรบสันครับไรอันกาเฟนแบกยืนกลางกับอเล็กซิสแม็กอาริเตอร์และมิดฟิลด์เบอร์สิบต้องเป็นโฟเรียนเวียตครับ ส่วนหน้าสามคนครับโคดิกักโปโมฮัมเหม็ดซาลาและฮูโกเอกิติเก้แต่แบ็คขวาไม่แน่เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นโซบอสไลน์ครับเพราะว่าสามารถ invert เข้ามาสร้างสรรค์เกมกลางสนามได้ครับสถิติที่เจอกันทั้งหมดสี่เกมหลังสุดครับการาตาสลายครับชนะลิเวอร์พูล สามสอง ในบ้านของเขาครับและลิเวอร์พูลก็กลับไปชนะในบ้านสามประตูต่อสองครับและกลับมาเจอกันอีกครับการาตาสลายในบ้านเขาครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ลิเวอร์พูลครับกลับไปเล่นที่บ้านครับก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ พูดง่ายๆเลยครับสี่นัดหลังชนะคนละนัดและเสมอสองนัดฤดูกาลนี้ครับทั้งสองทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมการาตาสลายแพ้มาเละในเกมแรกฉะนั้นเกมนี้ต้องเก็บแต้มในบ้านให้ได้คาดว่าจะจัดทุกทัพชุดใหญ่ลงสนามแบบครบครันวิกเตอร์โอซิมซิงที่เพิ่งหายกลับมาจะเป็นอาวุธเด็ดที่พร้อมยิงประตูพร้อมลงมาเปลี่ยนลงมายิงประตูเพราะว่ามันเจ็บอยู่ แต่โค้ชบอกว่าถ้าเจอกับลิเวอร์พูลกูจะฉีดยามึงลงเล่นอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ลงไหมครับส่วนทางฝั่งลิเวอร์พูลน่าจะปรับทัพหลายตำแหน่งเพื่อความสดฮูโก้เอกิติเก้พร้อมลงล่าตะข่ายครับหลังจากโดนแบนไปในคริสตัลเอ้ยโดนแบนไปในคาราบาวครับและกับเกมคริสตัลพาเลซครับยิงประตูได้เดินถอดเสื้อดีใจโดนใบแดงไปสิจ๊ะโอ้โห พร้อมลงล่าตะข่ายครับเกมรุกไม่ใช่ปัญหาครับจัดไข่ลงแทบไม่ต่างกันครับแต่เกมรับบาดแผลเยอะเหลือเกินครับบอลโด่งยาว บอลลูกทุ่มไก่ได้เสียวตลอดจุดนี้เชื่อว่าเจ้าถิ่นเตรียมไว้เล่นงานอย่างยอดอย่างแน่นอนครับรับรองได้เลยบอลโยนอีก มาเต็มวันนี้ลิเวอร์พูลครับฟานไดเก่งคอรอไปเลยนะมงมงออกไปให้หมด <coughs> แต่ด้วยสไตล์การเล่นที่แตกต่างเจ้าบ้านเป็นบอลเทคนิค speed ไม่ได้จัดจ้านมากถ้าไม่เข้าถึงตัวนักเตะเร็วทีมเยือนจะเล่นง่ายครับแน่นอนว่าเกมรับของลิเวอร์พูลมีโอกาสเสียประตูสูงแต่เชื่อว่าเกมรุกมีความอันตรายมากพอที่จะพาทีมเก็บสามคะแนนได้ครับผมขอฟันธงเลยนะครับ การาตาสลายจะพ่ายแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปหนึ่งประตูต่อสามครับ ฟันธงครับลิเวอร์พูลบุกไปชนะที่อิสตันบูลครับหนึ่งประตูต่อสามครับ คู่อื่นๆไปเดี๋ยวผมไปบอกให้ ไครัสอัลมาตี้ เฝ้าบ้านครับ ผมว่าเรอัลมาดริดบุกไปชนะครับ ยิงยับแน่นอนครับ ส่วนโบโดกิมอ่ะเชลซีกับเบนฟิก้าเชลซีนี่มีสิทธิ์หลุดเสมอได้นะครับ แล้วก็โบโดกิมกับสเปอร์ครับสเปอร์บุกไปชนะแน่นอนครับแอตมาดริดและแฟรงก์เฟิร์ตคู่นี้เสมอครับ เชื่อผมหรือไม่ก็แอตมาดริดเปิดบ้านชนะปะ อินเตอร์มิลานครับชนะสลาเวียปาร์คแน่นอนครับ และปาฟอสครับจะพ่ายแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกและลิเวอร์พูลครับจะบุกไปชนะ หนึ่งประตูต่อ สาม คาบ้านไปกาลาตาสรายสวัสดีครับ